รถบรรทุกพ่วงบรรทุกข้าวสารมาเต็มลำเกิดไฟไหม้บริเวณที่ด่านหนองกรุง ในวันนี้เมื่อเวลา 6:20 น.ได้รับแจ้งจากนายวิชัยบรรณสารนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโจดอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว จึงได้สั่งการให้รถดับเพลิงนำรถดับเพลิงเร่งด่วนไปดับเพลิงทันทีและช่วยฉีดน้ำดับไฟที่บริเวณหน้ารถพ่วงที่ไฟกำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็วและรุนแรงประมาณ 20 นาทีไฟจึงสงบลงจากการตรวจสอบและสอบถามในที่เกิดเหตุทราบว่ารถพ่วง10 ล้อได้บรรทุกข้าวสารมาเต็มทั้งสองพ่วง จากผู้สื่อข่าวท้องถิ่นได้รายงานข่าวตามเวลาท้องถิ่นจากนั้นพันตำรวจเอกสาธิตมิตรรักผู้กำกับสภ.วัฒนานครจังหวัดสระแก้วได้รับแจ้งจากร้อยเวรว่ามีรถบรรทุกพ่วงเกิดไฟลุกไหม้ที่บริเวณหัวรถบรรทุกพ่วงทราบชื่อคนขับต่อมาคือนายจันทีพรหมเขียวอายุ 58 ปีได้ขับรถพ่วงมาจากจังหวัดอุบลราชธานีรถได้วิ่งออกมาจากทางด่านหนองกรุงประมาณ 30 เมตรจะวิ่งเข้าถนนสายเก่าก่อนจะแยกด่านซ้ายเข้าถึงไฟแดงคนขับรถเพื่อมุ่งหน้าไปส่งข้าวที่ท่าเรือแหลมฉบังจากการสอบถามคนขับรถบรรทุกพ่วง10 ล้อไฟที่เกิดเหตุลุกไหม้บอกว่าไดชาร์จช็อตเป็นอุบัติเหตุไฟไหม้หัวรถในครั้งนี้ นิวส์ 24 สมศักดิ์สุพจน์บดินทร์กุ้มประสิทธิ์ภาพข่าวเดียวราชทิพย์ศรีรายงาน